ครับ ผมนายณัฐพล เหล็มหมาดนะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ สาเหตุที่ต้องการเข้าร่วมของ Smart City นะครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยต้องการมีส่วนร่วมนะครับ เพื่อพัฒนาชุมชนต่อยอดเปลี่ยนแปลงของชุมชนของเราไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ชุมชนของเราเนี่ยซึ่งอยู่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งติดกับทะเลสาบสงขลานะครับ เป็นทะเลสาบน้ำนะครับ ซึ่งมีสัตว์น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนะครับ และก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ พร้อมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มาท่องเที่ยวได้มาสัมผัสนะครับ ภายในอำเภอปากพยูนของเรานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำงานหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยนะครับ เป็นสมาร์ทตำบลนะครับ ได้ทำโครงการร่วมกับชุมชนนะครับ แล้วก็ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ภายในชุมชนปากพยูนนะครับ ซึ่งโครงการใหญ่ๆของเราเนี่ยก็คือมีอยู่สี่โครงการนะครับ หนึ่งก็คือโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนของเรานะครับ ทางเราก็ได้จัดทำวิดีโอไว้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ สองเลยก็คือการปูคอนโดนะครับ สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านของเรานะครับ สามเลยก็คือการบำบัดน้ำเสียนะครับ การบำบัดบำบัดน้ำเสียเนี่ยก็ชุมชนปากพยูนเนี่ยก็ติดกับทะเลนะครับ ก็เลยส่งเสริมทำโครงการร่วมกับชุมชนนะครับ ให้ให้บำบัดน้ำเสียก่อนทิ้งลงแม่น้ำทะเลสาบนะครับ สี่ก็คืออาหารเพื่อสุขภาพนะครับ เพราะเราเล็งเห็นถึงชาวบ้านนะครับ ที่ที่สูงอายุนะครับ บางทีอาจจะไม่มีความรู้เราก็เลยเสนออาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งโครงการเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ร่วมกันกับชุมชนนะครับ ภายในตำบลนะครับ ซึ่งผมได้เล็งเห็นถึงความร่วมมือของชุมชนนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยมีความร่วมมือกับชาวบ้านนะครับ เพื่อพัฒนาชุมชนของเราไปในทางที่ดีขึ้น และก็หวังว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเยี่ยมชมดูนะครับ มาดูมาท่องเที่ยวในชุมชนปากพยูนต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ